เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จตอนชิมเลยครับ
ใช่ค่ะ ไปดูเลย เพราะว่าตอนนี้เราต้องต่อสู้กับหมูสามชั้น
ขอหม้อขอหม้อขอหม้อ ลองชิมนี้แล้วบอกว่ารสชาติเป็นไงแล้วขายได้ปะขายได้ปะเมนูนี้อยากขายเหมือนกัน
ต้องมี
สีสันมันก็สวยนะ
อ่าสีสันมันสวย
ชิม
อืม
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่หลายๆคนต้องบอกว่าอีกแล้วเหรอพี่
ใช่ไหมเป็นเมนูที่มัน่
ใช
ทำให้หายเหนื่อยไหมหลังจากกลับจากเข้าป่าถ้าดูนี่น่ะยังซ่อมรถไม่เสร็จเลยตัวนะ แบ็คกราวซ่อมรถอยู่น่ะ
คือตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยวันนี้เขาวุ่นวายแต่การรถเอนดูโรกันมากเลย เพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะเข้ากันอีกแล้ว คือตั้งแต่มีเอนดูโรนี่ก็คือเอนดูโรเข้าป่าบ่อยมาก
<laughs> อ่า ใช่
จนเอ่อเขาเรียกว่ารถคาริเบียนนี่จะ
นี่
ค่อยๆเงียบค่อยๆเงียบเป็นเจ้าปู่นะคะ
<laughs> ก็ยังเล่นอยู่ คาริเบียนยังขับอยู่
อ่ะอย่าไม่ไม่ไม่อย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่อง วันนี้เรามาทำอาหารให้ทุกคนดูนั่นก็คือเมนูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ
ครับ เฮ้ยสามชั้นอีกแล้วสามชั้นมันเป็นชิ้นใหญ่ๆง่ายๆนุ่มๆไม่หรอ
ทำไมอ่ะ วันนี้เราเลือกเป็นสามชั้นสไลด์
อ๋อเปลี่ยน
บางๆมากเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากที่เป็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆ
เปรีใช่ถูกต้องไอ้ที่สามชั้นเป็นเส้นๆอ่ะ
ให้ อ่า
แล้วเรามาหั่นอ่ะอันนั้นอ่ะเราไม่เอาวันนี้เพราะว่าทุกคนอาจจะเห็นบ่อยแล้วนะคะในช่องพี่เจี๊ยบ
อ่า วันนี้มาดูที่มันเป็น
สามชั้นบางๆสไลด์สไลด์นี่นี่เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่ามา
ไหนดูนี้หน้าตาเป็นไงสไลด์ยังไง อ่ะไหนสามชั้นสไลด์
นี่เลยนี่นะคะ
อุ้ยบางขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่อันนี้พี่เจี๊ยบล้างเรียบร้อยแล้วนะคะดูไข่มันดิ
อุ้ยบางบาง
ไข่มันยังอันนี้อยู่เลยนี่นะคะชิ้นบางมากทุกคนนี่แค่จุ่มลงไปไปในน้ำมันนี่ก็สะดุ้งสุกแล้วนะ
อืม อืม อ่ะ นี่แทบจะเป็นหมูหนึ่งวิแล้วนะ
ใช่
<laughs> อันเนี้ย
ไม่ใช่เนื้อหนึ่งวินะหมูหนึ่งวิ
<laughs> มา
โอเคมาดูวัตถุดิบนะคะนอกจากสามชั้นสไลด์ของเรานะคะก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะแล้วก็น้ำปลา
มีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
พริกไทยนะคะแล้วก็น้ำเอ้ยน้ำปูนใสแล้วก็น้ำเปล่านะคะส่วนเครื่องไอ้ส่วนน้ำจิ้มแจ่วนะคะก็จะมีพริกป่นข้าวคั่วน้ำตาลทรายแล้วก็ ผงปรุงเอ้ยผงนัวนะคะหรือว่าผงชูรสมะนาวเอ่อมะนาวแล้วก็หอมแดงนะคะแล้วก็จะมีผักนะคะก็จะมีนี่เลยแตงกวาไว้สำหรับกับแกล้มนะคะแล้วก็ต้นหอม
<laughs> แตงกวาทำไมแตงกวาลูกใหญ่จังวะ
ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะนี่
<laughs> โอ้โห อ่ะ รายการอาหาร
ต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการหมักกันก่อนเลยดีกว่านะคะอย่าได้เสียเวลา ก่อนที่เราจะไปหมักหมูกันนะคะเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะมาเริ่มเลยน้ำจิ้มแจ่วนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราจะใส่น้ำปลาไปนะคะ
ใส่น้ำปลา
สี่ช้อนก่อนนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ช้อนครับน้ำปลา
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายอันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะน้ำตาลทราย
แล้วแต่ความชอบ
ใช่ค่ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
แล้วก็คน
คนให้ละลาย
ให้ละลายนะคะ อืมหอมมากนะคะ
ต่อไปก็
มะนาวค่ะอันนี้เราใช้ไปสองลูกก่อนนะคะ
บีบ ถ้าไม่ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม
เติมเพิ่มค่ะนี่นะคะบีบลงไปเลย
อือหือ นี่เครื่องนี้ใช้ดีนะ
ใช้ดีของแม่
เออเครื่องบีบมะนาวนี่ใช้ดีนะ
ใช่แล้วนะคะอืมดูดิ เราใช้ไป
อือหืออันนี้ไม่ใช่สูตรขมใช่ไหม
โอ้ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สูตรกินเนื้อนะคะเดี๋ยวเราเอาเม็ดมันออกก่อนเม็ดมันร่วงนี่นี่
<laughs> อืม
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะสองช้อนใส่ลงไปเลย
เพิ่มความหอม
หืมมาแล้วกินอีสานอีสานอะกินเจียวอะแล้วก็ตามด้วยพริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ดนะคะทุกคน ตามด้วยผงนัวนะคะอันนี้ผงนัวนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผงนัวประมาณหนึ่งช้อนชา
นี่ครับสี
นี่นะคะผงนัว
สีสวยมาก
อืม
นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงนะคะลงไปอุ้ยอุ้ยช้อนร่วงหอมแดงแล้วนะคะ อืมดูดิคุณแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะคะโรยลงไป เครื่องแน่นๆอีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ผักชีฝรั่ง
โอ้โหพอใส่เครื่องครบหอมขึ้นมาแบบ
หอมไหม
หอมเลยอ่ะ
ผักชีฝรั่งนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะอ่า นี่อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ
ทีนี้เราก็ชิมแล้วขาดรสอะไรครับปรุงเพิ่ม
ว่ารส ปรุงเพิ่มค่ะก็คือใครชอบรสไหนแบบไหนก็ปรุงตามสบายเลย
อืม เฮ้ยหอมอ่ะ
หอมไหม
หอม
อ่าอันนี้ชิม อืมเปรี้ยวอีกนิดนึงนี่แต่มันก็พอดีแล้วนะแต่เติมเปรี้ยวอีกนิดนึงดีกว่า
บอกใครอ่ะ
<laughs> บอกตัวเอง
ไปเดี๋ยวไปดู
ไป ไปดูวิธีการหมักกันเลยค่ะทุกคนไป โอเคค่ะถึงขั้นตอนหมักแล้วนะคะเราก็จะนำหมูสามชั้นนะเอ้ยหมูสไลด์ของเรานะคะลงมาดูดิ
ลงมา
ลงในกระมังนี่นะคะอันนี้หมูสามชั้นเราสองกิโลนะทุกคนหรือว่าเราจะแบ่งไหม
ใส่กะละมัง โอ้ย ก็ไม่รู้ลองดูหมูสไลด์
เดี๋ยวเราจะหมักก่อนครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าอันนี้หมักแล้วทอดได้เลย
เฮ้ยมันมีอีกตัวนะเชื่อเลยไหม <laughs>
อย่าไป
กำลังทำรถอยู่
อย่าไปอันนี้น้องอ่านี่นะคะแล้วก็
หมูสามชั้นใส่ลงไป
แบ่งลงไปก่อนนะคะครึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะ
ใช่ค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะ
ใส่พริกไทยลงไป
พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลย นี่เพิ่มความหอมนะคะ
อ่า
หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
อือหือเราจะหมักให้ออกรสชาติเป็นไงครับ
เอ่อเค็มนิดๆแต่ด้วยความเค็มก็คือความหวานหวานหน่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเอ่อสามชั้นทอดน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำปลานะคะใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อน
อืม
สองช้อน สาม สี่ช้อนนะคะ
อืม
แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อน
อ่าคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน
ใช่ อี พี นี้หลายๆคนคงจะมองเอ้ยทำไมพี่ใส่ถุงมือ เพราะว่าหมูสามชั้นสไลด์นี่คือมันมันมากทุกคน
<laughs> ล้างยาก
ล้างยากมากนะคะนี่นะคะ
ล้างยากนี่ครับ หมักหมักหมัก หมักหมักไว้
แต่เขาคิดไว้แล้วว่ามันไม่น่าจะพอ
อืม
เพราะว่ามันหด
ใช่ใช่ใช่หมดเลยก็ได้เพราะว่าบ้านเราคนเยอะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะได้แบ่งไปให้ลูกสาวเราบ้าง
อืม
ที่หอมว่ะ
หอมเลยอะ
อืม
อะไรวะ
หอมน้ำปลา
จริงแล้วเอาหมูกระทะมาทอดก็ได้นะที่เป็นหมูกระทะสไลด์อ่ะ
เนี่ยเขาซื้อที่มันเป็นหมูสไลด์ที่มาเขาไปย่างกับไอหมูกระทะ
เออนั่นแหละจริงแล้วใช้หมูกระทะสไลด์ก็ได้นะ
ได้ ก็ไปจี่เลยอ่ะ จี่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปรออีกแป๊บนึงครับ
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ขยำมาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ห้า นาทีแล้วนะคะ มาเราจะใส่แป้งแล้วนะ อ่า แป้งประกอบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ คลุกเคล้าก่อน จะใส่น้ำปูนใส่นะคะ ครึ่งถ้วยนะ
เพื่อเพื่อกรอบ
ให้มันกรอบนะคะ อ่า ครึ่งถ้วย ไม่เอาตะกอน แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ ทุกคน อืม
โอ้โห ตอนนี้นะ
ทำไมคะ นี่นะคะ
คือ
เนี่ย
น่าน่าจริงๆแล้วน่ากินอ่ะ
น่ากินไหม
อืม
เนี่ย อันนี้ก็คือได้แล้วนะ ให้มันตัวแป้งเกาะตัวหมูสามชั้นสไลด์อ่ะ
พยายามขี้ๆให้หมู
พอประมาณ
พยายามขี้ๆให้หมูสามชั้นคลุกแป้งให้หมด
นะคะ ใช่ค่ะ
อืม ใช้เวลาหมักไว้นานไหมครับ
ไม่หมักแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะยิ่งทิ้งไว้อะ น้ำปลามันจะซึมเข้าเนื้อ แล้วมันจะเค็ม เพราะหมูอ่ะ มันมีความบางมากค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวจะทอดเลย
นี่นะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันค่ะ
โอเคครับ
ไป
Meanwhile.
โอเคค่ะ เราก็ติดแก๊สใช้ไฟกลางก่อนนะคะ ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไป โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
การใช้กระทะใหญ่นี่ <laughs> น้ำมัน
เปลืองน้ำมันมาก
ใช่
รู้ไหมน้ำมันขวดต้องหกสิบเจ็ดสิบเข้าไปแล้ว
ตอนนี้ก็คือรอให้น้ำมันเดือดนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วเราก็จะคลี่หมูลงไปนะคะ
เวลาทอดเราต้องคีบเป็นแผ่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวมันก็อันนี้ไป
อ๋อ
เห็นไหม
ฟังเสียงบางมากเลย
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวพอถ้าเกิดไม่ขี้อ่ะ มันก็จะเกาะกันนะคะ
อืม
นี่ใส่ลงไปเลย
แล้วเราก็ทำให้เป็นแผ่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอลงกระทะปุ๊บมันก็จะงอเหมือนกัน
ๆงอแล้วก็กลับเอา
ใช่ค่ะ
โอ้โห ใช้ไฟอ่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือไฟกลาง
ใช้ไฟกลางค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงหมูอ่ะแผ่นบางนะคะ เราจะทำ ถ้าเกิดเราทอดคนเดียวอ่ะ เราจะทอดไม่ คือเราจะเอาขึ้นไม่ทันอ่ะทุกคน
มันจะไหม้
ถูกต้องค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
เป็นการ
ก็ใส่พอประมาณนะคะทุกคน
เป็นการทำกินยากมาก
แล้วเราก็ทอดไปเรื่อยๆ โอ้ย
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดใช่ไหม
ใช่
เอาฝาหม้อไหมเอาโล่ไหมเอาโล่ไหม
ทุกคนคะทางที่ดีเราใช้กระทะเล็กนะคะเรามีฝาปิดนะทุกคน ก็คือสูตรง่ายๆคือต้องคอย <laughs> คอยอย่างเงี้ยคอย คนหมูสามชั้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าไม่
อ่า
กันกระเด็นนะเพราะเมื่อกี้เราทิ้งไว้เราไม่ได้คนไง
อ่าฮะ อืม
พอไม่ได้คนแล้วมันสะดุ้งแล้วไอ้น้ำมันมันปะทุ
โอเคอ่ะ
เราก็เลยต้องใช้เนี่ยใช้ตะแกรงใช้กระชอนนะคะคอยคนไว้
คนๆนิดนึง
ใช่ค่ะ แต่ก่อนนะทอดปลาตัวหนึ่งนะปลานิลนะ
ใช้ฝาโอ่ง
<laughs> คืออย่างเงี้ยแต่ก่อนนะตอนที่เข้าวงการทำกับข้าวใหม่ๆ
No, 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 no.
เราจะทอดให้ขนาดไหนครับ
ก็ทอดแค่พอเหลืองนะคะบางชิ้นก็เหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะเอา
อืม
ชิ้นที่มันเหลืองๆอ่ะขึ้นก่อน
ขึ้น
เพราะว่าเราใส่ไปสองรอบไง
แล้วก็ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำมัน
ใช่ ขอกระชอนใหญ่ด้วยค่ะ
กระชอนใหญ่
อ๋อไม่ต้องเพราะว่ามีอันนี้อยู่แล้ว
กระเชงนี่ไง
อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้แบบแห้งๆก็
มันก็จะแข็งๆหน่อยเพราะมันกรอบ
ทอดอ่ะ ใช่
เราทำแบบไม่ต้องแข็งมากฮะ
ใช่ค่ะ
เหมือนหนังไก่เลย
นี่ไงก็พอประมาณนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ
เหมือนหนังไก่เลย ไหนประมาณไหน
นี่นะคะเห็นไหม
เออเหมือนหนังไก่เลยโอเค
อืม เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอตัวไปทอดหมูสามชั้นสไลด์ก่อนนะคะทุกคนนี่สองกิโลกว่าเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จตอนชิมเลยครับ
ใช่ค่ะไปดูเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องต่อสู้กับหมูสามชั้น
ผอมหม้อผอมหม้อผอมหม้อ ผอมหม้อผอมหม้อ ไปครับไปครับไปครับ
โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เลยสามชั้นสไลด์ทอดน้ำปลานะคะ
ทำไมเหมือนไอ้นี่จังเลย
กรอบๆเลยอะอะไรนะคะ
เหมือนหนังหมูเอ้ยเหมือนหนังไก่อ่ะ
เพราะมันบางไงเนี่ยเออเฮ้ยว่าไปเราไม่เคยทำหนังไก่นะ
อืม เออว่ะทำหนังไก่ทอดมั้งดีกว่า
เรามาลองไหม เออ
อี พี ต่อไป
อีพี ต่อไปนะคะเราจะทำหนังไก่ทอดกรอบกันนะคะ
ใครอยากดูหนังไก่ทอดคอมเมนต์ไว้
ใช่ค่ะมาคอมเมนต์ เอาไว้นะคะไปให้แม่ชิมดีกว่านะคะเพราะว่าพ่อไม่อยู่นะคะมา
เออ พอขี่จักรยานไม่ออกกำลังกาย
โอเค
เร็วเร็วเร็วแม่มันจะถ่าย TikTok
เดี๋ยวคุณน้ำคุณน้ำจิ้มให้มันเข้ากันสิ
เออโหเร็วดิกำลังจะถ่าย TikTok ชีวิตติดคอนเทนต์
คอนเทนต์เยอะมาก
น้องน้อง
ครับผม
เหนื่อยไหม
โอ้ what is this
เฮ้ยเปิดฟองฟองกินดีกว่า
นี่กระปุก
ตามสบายบายเลย
เฮ้ยเอาน้ำฟองอีกแล้วเหรอ
ได้ให้แม่กันไป
น้ำคลอง
ไป
น้ำ
น้ำ
ใครกินน้ำ
ฟอง
ฟองฟอง
คลองวะ
เดินอ้อมแมงนู้นนี่อ้อมรถไปดิ
ฟอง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 
ใครใครกินน้ำคลอง
น้ำฟอง
ไม่มี ไม่มีน้ำคลองมีแต่น้ำฟอง
ใครกินน้ำคลองวะ
เฮ้ย เฮ้ย พาไปหาหมอเหอะ ยืนคุยคนเดียวแล้ว
ไปแล้วเขาอะเพี้ยนทั้งบ้านแล้วในซอยซอยคนบ้า
หนักแล้วทีนี้ ทีนี้หนัก
ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
โดนแกล้งมากก็เป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยยืนคุยคนเดียว
อืม
กูจะให้ชิมอาหารนี่จะออกรสชาติเพื่อน
ใช่
ชาติรู้ไหมเนี่ย
เข้ามาในนี้
เห็นนะ
เดินได้นะคะ
ไปกูให้แม่ชิมก่อนเลยเดี๋ยวค่อยถ่าย
เข้า
เห็นไหมล่ะ
แหมไม่งั้นถ่ายไม่ได้หรอกวันนี้โดนแซว ชิมให้หน่อยนี้
กูต้องถ่ายใหม่อีกไอ้
ว่าเมนูนี้อร่อยไหมโอ้ต้องถ่ายมาอีก
เหี้ยจริงมึง
อืม
มึงอย่าพูด
ไม่ไหวแล้วบอกแล้วต้องไปหาหมออยู่ๆก็ด่าเรามึงคิดดูดิคนดีไหน
เอาไหม
เอามือได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
เอาช้อนส้อมจิ้มมันไม่เข้าอย่างนี้มัน
อ่
ใช่
กรอบเงี้ย
า
อ่า
ลองชิมแล้วเดี๋ยวบอกด้วยว่าเป็นไงมันอร่อยกว่าหมูใหญ่ไหม
นิดนึงจ้ะ หมูกรอบ
เฮ้ย
ฟังเสียงอ่ะ เออฟังเสียงฟันหัก
เป็นไงแม่หมูเค็มไหม
ไม่เค็มไม่เค็ม
กำลังดีเนาะ
แข็งไหมป่ะ
เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มมันก็อร่อย
ก็อร่อยอ๋อเพราะว่าเรา
เพราะว่าถ้าเค็มเค็มมาจิ้มจิ้มมันก็ไม่อร่อย
ใช่
แข็งไหมไหม
หมูแข็ง
รู้สึกว่าแข็งอยู่
เพราะว่าบางบางชิ้นมันแข็ง
เหรอเพราะมันกรอบไง ไม่คุณทอดนานไงจริงๆแล้วมันต้องทอดแค่พอนุ่มๆก็พอแล้ว
ใช่
อืม
ต้อง
ใช่ใช่ไอ้ยิ้มฟันหักแน่มึง
โอ้โดนจ้ะ
<laughs> แล้วหมูมันจะกินแล้ว
ก้อนหินเขวี้ยงใส่ อืม
อ่ะ
มามาให้ใช่ไหม
โอเค ไป
นี่มาแล้ว
นั่นไงเสียง
มาแล้วมาแล้ว
เสียงหมาเห่าแสดงว่าต้องมีหมามา
เออ เดี๋ยวให้พ่อ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อมา
เดี๋ยวกูทีบไก่ท้อง
โอ้โห
มึงนี่ ให้พ่อชิมก่อน
ได้แตงกวาอร่อย
นี่นี่นี่
อร่อยเลยเหรอโหแจ๋ว
ไปหาพ่อกันนู่นกำลังปั่นจักรยานมา
เหนื่อยๆเลยเอามาเหนื่อยๆ
อ้าว อ้าวพ่อ
ซ่อมมีมีซ่อมลองชิมนี้แล้วบอกว่ารสชาติเป็นไงแล้วขายได้ปะขายได้ปะเอออันเนี้ยเมนูนี้อยากขายเหมือนกัน
ชอบมี
สีสันมันก็สวยนะ
อ่าสีสันมันสวย
โอ้ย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 เดี๋ยวก็ไม่ต้องกินทั้งถาดละมั้งเนี่ย
ใช่ พิมพ์
อืมสามชั้น
อ่า
ใช่สามชั้นสไลด์พ่อ
เฮ้ยพ่อรู้เลยอ่ะ
อร่อย
สามชั้น
อืม
แก้มน้ำแก้มกับแตงกวาฉ่ำ
อืม
สามชั้นสไลด์บางทอดกรอบ
ๆใช่ทอดน้ำปลา กินกับน้ำจิ้มพอดีเลย
กรอบไหม
น้ำจิ้ม
กรอบไหม
กับข้างข้างเคียง
ข้างเคียง
กับหนังครับขัง
หนังแข็ง
อ๋อน้ำแข็ง
ต้องเอาหนังออก
อืม
ถ้าถ้าไม่มีหนังอ่ะน่าจะแบบโอเคเลยอ่ะ
อ๋อแต่สามชั้นมันก็ต้องมีหนังไง signature มันต้องมีหนัง
อืม ใช่
ก็ถ้าถ้าถ้าเอาอย่างเงี้ยมันก็ต้องให้มันกรอบ
อืม
ใช่
แต่แต่กันเนื้อถ้าอร่อย
มันอร่อยคนละแบบกับ
อืม
กับสามชั้นชิ้น
อร่อยคนละแบบกับสามชั้นหนาใช่ไหม
อืม
ใช่
อ๋อ
อร่อย
โอเค
มาละ
โอเค
ไป
ข้าวร้อน
โอ้โหสบายซ่อมจักรยานก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยกินข้าวซ่อม
ข้าวร้อนๆใช่ไหมเด็ด ไป
ๆเนื้อเปื่อย
จักรยานก่อน
พังเลย
ไปเดี๋ยวเราไปให้ที่เหลือเขาชิมกันไป
ไป ทุกคนในบ้านชิมกันดีกว่าทีนี้ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป
อืม
เป็นไง
เป็นเมนูของพวกเรา
กรอบไหมบางชิ้นก็กรอบบางชิ้นหนังมันก็แข็ง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไหม
เฮ้ยอร่อยนะ
มันต้องจิ้มขมอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่เนื้อ
เออมันไม่ใช่เนื้อจะขมได้ยังไงอ่ะ
เบนมาลองชิมนี้ว่าอร่อยไหม
มาเร็วหนู ฮะ อร่อย
โบมาลองชิมดิ
อร่อยมาชิมชิมชิม
บอกเลยว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ยอยู่ไหน
เน้นเลยอ่ะ
อ่าชิมชิมชิมทุกคน
ไหนขอ สวาปามหมด
โบไปไหนวะ
ชิมดู โบนั่งอยู่
เหมือนกากหมูเลย
เหมือนไหมคล้ายๆเพราะว่ามันมีเป็นเป็นบางๆสไลด์บางๆไง
อืม อืมอืม
กินกับแตงกวาช่ำๆ
เหมือนกากหมู
รวมมารุมหน่อยแล้ว
อืมอุ้ยเหมือนที่ร้านร้านเหล้าอะไรอย่างนี้เลยอะ
จ้า
ที่มันขายอะ
เขาใช้แบบนี้เหรอเขาใช้หมูนี่เหรอ
แบบบางร้านก็มีนะเป็นอ่าหมูคั่วเกลือ
มี พวกเกลือ ใช่
อืม
บางร้านก็ใช้แบบนี้แหละ
โอ้ยเก่งเหลือเกินเรื่องร้านเหล้าเนี่ย
ของมันเคยเคย
อืม
อือหือร่วง
เอ้ย
เฮ้ย
เลยโอ้เป็นไง
อร่อย
แต่ได้อยู่นะไม่เค็ม
ใช่
เฮ้ยเมนูเนี้ยพี่ว่าขายได้นะ
มากนะ
อืม
เปิดขายด้วยทำง่ายด้วย
ถ้าเกิดแปลเป็นเนี่ยเอาจากอันนี้ไปคั่วเกลือแต่โดยไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะ
อร่อย อืม
ใส่พริกหั่นพริกใส่อ่ะ
อร่อย
กระเทียมใส่อ่ะ
นั่นก็ นั่นก็อร่อยแบบหนึ่ง
ก็ได้อีกแบบหนึ่งใช่เพราะว่ามันมีความเค็มจากตัวหมูไปแล้ว
แล้วมันกรอบด้วย
ถ้านั้นเขาก็จะซอยพริกแล้วก็ซอยกระเทียม
ใช่ นี่ดูดูดู
เฮ้ยกินถูกวิธี
อืมมันต้องกินอย่างนี้นี่ เนี่ยมีน้ำฟองหน่อยนะเด็ดเลยอ่ะ
อืม
ไปครับทุกคนขอเวลาไปซื้อน้ำฟองก่อน
โอเคนะคะสำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีมีเมนูออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะโบเบนบิวนะคะน้องโบน้องเบนน้องบิวนะคะพาแซ่บนะคะช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบฟินเวอร์มากเลยมีแต่ของแซ่บๆนะคะไปติดตามกันได้นะคะสำหรับ
เอาแซ่บ เป็นรายการอาหารเหมือนกัน
อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อือหืออร่อยอ่ะ